สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคน มาพบพ้อกันอีกแล้วกับสาวลาวในสวีเดน มื้อนี้ได้ตำป่าพ่อแม่พี่น้อง นี่ ตำป่าแต่ว่าบ่มีหมากหุ่งใส่เนาะ ใส่เท่าที่มี <laughs> เครื่องก็ได้มีตีนไก่ มีอันหอย มีถั่วงอก มีผักกาดจอง มีข้าวปุ้น ผักกับก็มีผักสลัด แล้วก็มีหมากเผ็ดหวาน ส่ำนี้แหละเนาะ บ่คิดอยากกินอันผักกับมื้อนี้หั้นนะ แล้วก็โรยด้วยหมากกระถิน นี่ โอเคเนาะ มาเริ่มกินกันเลย มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกัน แซ่บ คิดอยากกินแต่หลายมื้อแล้วเนาะ ตำป่ายั่วๆ จ้า ขออนุญาตกินน้ำแป๊บนึง ตอนทำอิดคิดว่ามันสิบ่หลายเนาะ พอเอามารวมกันแล้ว เต็มครก เอาอันนี้มาใส่ กระดูกตีนไก่ สิว่าเอิ้นตำป่าตำรวมก็ได้เนาะ <laughs> เพราะว่ามีหยังก็ใส่หมดเลย สีอยู่ในกล้องคือบ่จัดจ้านเนาะ แต่ว่าอยู่ทางนอก จัดจ้านคัก ใส่มะกอกนำ เห็นดีบ่ หลายคัก แซ่บคัก ที่สุดของความแซ่บ <coughs> มักเผ็ดหวานบ่ได้กินด้วยนี่ เอามาโซ่ซื่อๆ <laughs> ส้มตำกับบักกะหลายแล้วเนาะ แซ่บ มื้อนี้คือเน้นกินตำป่าอย่างเดียวเนาะ ส้ม ส้มแท้ส้มมาก มะกอก เพราะว่าใส่มะกอกนำเด้ มะกอกนี่นะ คิดฮอดบ้าน แบบว่ายามนี้เนาะมะกอก คันบ่ยามนี้กะน่าจะเดือน 1 เดือน 2 หั้นนะ มะกอกมันสุกแล้วมันหล่น เอามาตำแจ่วกินกับปิ้งปลา ตำแจ่วมะกอกกินกับปิ้งปลา หอมๆ ส้มผัก ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินกับพ่อกับแม่ แซ่บ ว่ามาแล้วก็คิดฮอดบ้าน แซ่บ ส้มตำนี่มันต้องกินแบบเผ็ดๆ เนาะ มันจั่งแซ่บ แฮ่งเป็นตำป่าแบบนี้ต้องกินหลายๆคน ตาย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  ขอโทษขออภัย อยู่บ้านเฮาแท้ๆ กับบ่มีเลยเนาะตำป่าเนาะ ส่วนหลายค่ะ มาเมืองไทยจึงได้กิน แบบว่าข้ามมาอุดรหนองคายจังซี้นะ จึงได้กินตำป่า คันอยู่ลาวมักกินแบบ ตำหมี่ หมี่ไวๆ ตำข้าวปุ้น ตำหมี่ขาว ตำต่อน ตำบักหุ่ง อัน คันอยู่ลาวแท้ๆก็ยังบ่มีตำปูปลาร้านะ ถ้าเป็นตำบักหุ่งก็ตำบักหุ่งแบบตำลาวๆนะ คันตำหลวงพระบางก็ใส่น้ำปูเนาะ น้ำปูก็คือเอาปูไปต้มไปเคี่ยว ให้เป็นน้ำดำๆจนว่าแห้ง ปีหน้าก็บ่ได้กลับบ้าน ปี 2025 กลับบ้าน <laughs> กลับไปยามบ้าน พ่อแม่พี่น้อง ความจำโทรศัพท์เต็ม โอ้ย กว่าจะได้แต่ละคลิปนี่ อุปสรรคหลายหลาย คันซั้นก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้แหละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวลาวในสวีเดนเด้อ สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเนาะ บ๊ายบาย